สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของจันถาวรแก้วหลวงคำแล้วก็ ทักทายไปยังทุกที่ทุกทางทุกแพลตฟอร์มที่คลิปของผมจะไปถึงด้วยนะครับ วันนี้ พบกันก็มีของเล่น หรือบางคนอาจจะไปใช้งานจริงๆก็ไม่ว่ากันนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารีวิวและพรีวิวไปในตัวก็คือ SIGNO Professional Microphone นะครับ เป็นไมโครโฟนคอนเดนเซอร์ รุ่นนี้เป็น MP 705 นะครับ ผมสั่งมาใน Lazada ผมไปดู บางร้านก็ 1,180 บาท 1,150 บาท ไปจนถึง 1,300 แต่ผมใช้คูปองส่วนลดซื้อได้ในราคา 999 บาทนะครับ สั่งวันที่ 0707 ที่ผ่านมา แล้วก็ได้รับของในวันที่ 10 กรกฎาคม 2565 นะครับ ใช้เวลา 2-3 วันนะครับ ก็ไมโครโฟนรุ่นนี้ ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือน รูปลักษณ์ลักษณะของกล่องของเขานะครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเอามาให้ดูดีกว่านะครับเอามาให้ฟังดีกว่าดินะ กล่องของเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ กล่องของเขาก็จะเป็นสี่เหลี่ยม คล้ายๆเหมือนกล่องไมโครโฟนทั่วไป แต่อาจจะ สั้นกว่าไมโครโฟนกว่ากล่องไมโครโฟนนะครับ พูดติดๆขัดๆเราจะไม่มีการตัดต่อนะครับ ก็ เปิดออกมาแล้วก็ดึงออกมานะครับ เมื่อดึงออกมาแล้วเนี่ย <coughs> ข้างใน ก็จะมีทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ข้างหลังก็จะมีสาย USB Type C ก็ยาวประมาณ 2 เมตรครึ่ง ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานของพวกเราท่านๆในการเชื่อมต่อ โน้ตบุ๊กหรือ PC นะครับ แล้วก็มีคู่มือและใบการันตีหรือใบ รับประกันนะครับ ก็เก็บไว้ให้ดีๆนะแล้วก็ ข้างหน้านะครับก็จะมี ไมโครโฟน SIGNO MP 705 นะครับ แล้วมีขาตั้งนะครับ รุ่นนี้มีขาตั้งมาให้ด้วย เดี๋ยวผมขอเก็บกล่องก่อนนะครับ ก็เรามาดู ขาตั้งของเขานะครับขาตั้งของเขาจะเป็นแบบ เป็น3ขานะครับที่ต้องแยกออกให้เป็น3ทางแล้วก็ตั้งนะครับ ส่วนไมโครโฟนตัวนี้ จะเป็น รูปร่างลักษณะเหมือนขวดน้ำเลยนะครับผมว่าแปลกกว่าไมโครโฟนคอนเดนเซอร์รุ่นอื่นๆที่ผมเคยเจอมานะครับ รุ่นนี้ จะเป็น แบบ Audio Interface ในตัวนะครับสามารถเป็น sound card ให้เราด้วย นะครับ เรามาดู ข้างหลังก่อน ข้างหลังจะมี ที่หมุนได้นะครับ เป็นลักษณะกลมๆใหญ่ๆเหมือนกับปุ่ม หมุนวิทยุ ธานินหรือ แหลมทองสมัยก่อนนะครับ ก็ สามารถหมุนได้3ขีดนะครับ ขีดที่1ผมเรียกว่าเป็นขีดก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ไปตีความเอาเองนะครับ ขีดที่1เป็นการ รับด้านหน้าอย่างเดียวคือ cardioid นะครับ แล้วก็ หมุน ขีดที่2ก็จะเป็น mute นะครับก็คือปิดไมค์ หมุนครั้งที่3ก็จะเป็น omni ก็คือเสียงรอบทิศนะครับ ผ่านไปนะครับข้างหลังเรามาดูข้างหน้า ข้างหน้าก็จะมี ปุ่มข้างบนนะครับสามารถกดเข้าไปจะเป็นการตัด noise cancelling แต่ไม่ได้ตัดแบบเกินเหตุเกินการอะไรขนาดนั้นนะครับเขาเพียงแต่ ให้เสียงรอบข้าง เก็บน้อยลงแค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็ต่อมาจะมีหน้าจอ และมีไฟ LED พร้อมกับแสดงสถานะ ว่า เรา เพิ่มเสียงหรือลดเสียงไมโครโฟน ถึงระดับไหนแล้ว การพูดอะไรต่างๆสถานะ ว่าไมโครโฟนปิดหรือเปิดอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ปุ่มต่อมา จะเป็นแบบหมุนเหมือนกันนะครับเหมือนกับที่อยู่ข้างหลังแต่จะเล็กกว่า อันนี้จะควบคุมได้2หน้าที่นะครับก็คือ ถ้าเราไม่ได้กดนะครับเราหมุนไปหมุนมา ก็จะเป็นการเพิ่มหรือลดเสียงนะครับแต่ถ้าเรากดเข้าไป ปุ๊บ แล้วเราหมุนไปหมุนมาจะเป็นการเพิ่ม reverb ของไมค์นะครับเพราะว่าไมค์รุ่นนี้มี reverb ด้วยนะครับ ไมค์ตัวนี้ให้การตอบสนองเสียงตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์เป็น 24 บิตด้วยนะครับ ก็สามารถเอาไป ทำ กิจกรรมไม่ว่าจะเป็นทำคลิปสื่อการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆ สามารถทำได้นะครับ <coughs> วิธีประกอบขาไมค์ก็คือ แยกขาไมค์ให้เป็น 3 ทางนะครับ แล้วก็ตั้ง จากนั้นเอาไมโครโฟน เสียบเข้ากับ รูของ เกลียวแล้วก็ขันให้เขาแน่นนะครับ ไมโครโฟนตัวนี้สามารถปรับได้ 180 องศานะครับ แล้วแต่เราจะปรับไปทางไหน ปรับเอียงไปข้างหน้า ดึงมาข้างหลังได้นะครับ แต่ซ้ายขวาปรับไม่ได้นะครับ เมื่อปรับจนพอใจแล้วก็หมุนให้เขาแน่น หมุนข้างขวามือนะครับ ก็คิดว่ารายละเอียดน่าจะ สมบูรณ์แล้วนะครับ หรืออาจจะขาดตกบกพร่องอะไรต่างๆ ก็ สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ แต่ ที่จำเป็นก็คงมีประมาณนี้ ทีนี้เราจะไปฟังเสียง ไมโครโฟน ว่า อยู่ใน เกณฑ์ระดับที่พอใจหรือเปล่า ก่อนที่จะไปฟังเดี๋ยวต่อก่อน ก็เอาสาย Type C ที่เขาให้มานะครับ2 เมตรครึ่ง แจ็คเขาจะเป็นแจ็คงอๆเพื่อ ไม่ให้ ขาดง่ายนะครับ ก็เสียบตรง ที่พอร์ตไมโครโฟนอ๋อนั่นลืมบอกไปนะครับไมโครโฟนรุ่นนี้มีด้วยกัน อยู่ 2 พอร์ตและ 1 รู นะครับ 2 พอร์ตและ 1 รู เป็นยังไง พอร์ตแรกนะครับจะเป็น รูหูฟังเราสามารถฟังเสียงเราจากไมโครโฟนตัวนี้ได้เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าไมโครโฟนตัวนี้ เป็น Audio Interface หรือ Sound Card ให้เราได้ด้วยนะครับ และก็พอร์ตที่ 2 เป็น USB Type C นะครับเพื่อเชื่อมต่อไมโครโฟนเข้ากับโน้ตบุ๊กหรือ PC นะครับและรู อีกรูหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงกลางก็คือเอาไว้ขันกับ ขาตั้งที่ เราอาจจะมีขาตั้งที่ดีกว่านี้แล้วเราต้องการที่จะเอาไมโครโฟนตัวนี้ไปใช้งาน และเราจะไม่ใช้ขาตั้งนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะ ก็ สมบูรณ์แบบละ ผมก็จะเริ่มต่อเอา USB เสียบ พอร์ต ตัวนี้อย่าลืมถอดจุกออกด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้มีจุกเสียบไว้ ตรง USB Type C และ ข้าง Type A นะครับ ผมก็เสียบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมก็เอา USB Type A ไปเสียบ PC ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมแล้ว พร้อมที่จะฟังเสียงไมค์แล้ว ทีนี้เราไปฟังเสียงไมค์กันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ และแล้วก็มาถึงเสียงไมโครโฟนตัวนี้นะครับ SIGNO MP 705 นะครับ เป็น Professional Microphone เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ นะครับ ก็ เรามาทบทวนกันอีกสักเล็กน้อยนะครับ ผมจะลองหมุน ปุ่มที่อยู่ข้างหลังนะครับ เป็นปุ่มกลมๆนะครับ ใหญ่ๆสักหน่อยนะครับ ถ้าเราหมุน ผมหมุนไปข้างซ้ายผมนะครับ ค่า default ของเขาจะอยู่ที่โหมด cardioid หรือรับเสียงด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ผมหมุนไปก็คือ mute นะครับ และอันนี้ ก็จะเป็น เสียงรอบทิศทางนะครับ ก็เสียงใสอาจจะมาเพิ่มขึ้นแล้วก็เสียงเบสอาจจะหายไปเบาอยู่เบาลงพอสมควรนะครับ ผมจะขอกลับมาที่ ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ผมก็กลับมาด้านหน้าอย่างเดียวแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะลองเปิดพัดลมนะครับ พัดลม ผมเปิดแรงๆเลยเบอร์ 3เลย มาแล้วนะครับ ตอนนี้ พัดลมก็ได้พัดอยู่ข้างหน้าของผมนะครับ เสียงก็อาจจะได้ยิน ผมอาจจะ เอาไว้ในด้านหน้าของผมนะครับไมค์ตัวนี้ก็คือพัดลมก็พัดอยู่ ผมจะลองตัด noise cancelling หรือตัดเสียงรบกวน ออกไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ปึ๊บ ตัดแล้วนะครับ เสียงรบกวนก็จะหายไปค่อนข้างเยอะ นะครับ แต่ก็จะได้ยินบ้าง ก็คือเขาไม่ได้ตัดดีถึงขนาดนั้นนะครับ ผมว่าตัดดีเกินไปก็ไม่ดีโดยส่วนตัวแล้ว มันจะทำให้เสียงเราไม่เต็มนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ปิดพัดลมก่อน เดี๋ยวผมจะก่อนที่จะปิดพัดลมนะครับ ผมจะ ปิดเสียงรบกวนก่อนปึ๊บ ปิดแล้ว ตอนนี้ผมเปิด ปิดพัดลมแล้ว แล้วมาดู ปุ่มที่กลมๆเหมือนกันแต่เล็กๆนะครับ อันนี้จะเป็นการเพิ่มลดเสียงไมค์นะครับ ผมจะลดนะครับ ลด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  เพิ่ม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 เสียง test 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 ก็พอประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดู reverb นะครับ ถ้าอยากจะ ปรับ reverb เดี๋ยวผมขอเก็บโทรศัพท์ก่อนนะครับ ถ้าเราอยากจะปรับ reverb ของไมค์นะครับ ให้เรากดปุ่มกลมๆเล็กๆนะครับ มันจะมี ที่ให้กดนะครับ กดลงไปเลยปุ๊บ ทีนี้เราเพิ่มเลยนะครับ เพิ่มเพิ่ม reverb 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 เพิ่มเพิ่ม reverb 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 น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ หมุนกลับเพื่อให้ลด reverb ออกไปนะครับ ลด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  reverb ลด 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 reverb ก็คงได้ประมาณนี้ นะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรเป็นเวลาสักพักหนึ่งประมาณ 4-5 วินะครับ เขาก็จะกลับไปเป็นโหมดเพิ่มเสียงลดเสียงเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากจะรอถึง 4-5 วิ เราแค่กดกลับไปนะครับ เขาก็จะ ไปยังโหมดเพิ่มลดเสียงเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องไปแล้วอย่าลืมนะครับ ใครที่ ต้องการอยากจะหาไมค์สักตัวหนึ่งเอามาไว้ ทำคลิปหรือ ประชาสัมพันธ์ หรือแม้จะเป็นการร้องเพลงนะครับ ก็สามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็ ผมไม่ได้ค่าโฆษณา แต่ผมใช้แล้วเห็นว่ามันก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งก็เลยบอกต่อกันไปนะครับ ไปแล้วนะครับ ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพมีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างไม่ขาด อย่าเจ็บ อย่าจน ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ